ถ้าพูดถึงรถยนต์ Honda ในอดีตที่ผลิตมานั้น หลายคนต้องรู้จัก Honda Civic จี อี สาม ดอ แน่นอน ตั้งแต่ในยุคที่กำเนิดขึ้นมาในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ก็ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน และในกาลเวลาที่ผ่านมานั้น ไม่อาจทำให้ราคา Civic สาม ดอ เปลี่ยนไปเลย อาจจะมีราคาลงไปบ้าง แต่ในปัจจุบันนี้กลับมาได้รับความนิยมอีกครั้ง เพราะ Honda Civic สาม ดอ ถ้าเทียบช่วงเวลาเดียวกันกับรถญี่ปุ่นหลายยี่ห้อนั้น ถือว่าราคามาแรงมาก ซึ่งมีตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงหลักแสนกันเลยทีเดียว ยิ่งในปัจจุบันนี้ ความต้องการโดยเฉพาะกับรถเดิมๆภายในเหมือนออกรถป้ายแดงนั้น ราคาจะทะยานสูงขึ้นมาก เนื่องจากของเดิมๆนั้นเริ่มหาได้ยากมากขึ้น อะไรบางอย่างก็ไม่สามารถหาได้แล้ว ยิ่งทำให้ราคาไปไกลมาก วันเวลาที่ผ่านมากับ Honda Civic จี อี สาม ดอ เปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทยในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ซึ่งหนึ่งปีก่อนหน้านั้นทาง Honda ได้เปิดรถตัวใหม่ Honda Civic จี อี ตัวถังซีดาน สี่ ประตูไปก่อนแล้ว พอเดือนสิงหาคมในปีเดียวกัน Honda ได้ทำการเปิดตัว Civic สาม ดอ ในราคาช็อกวงการ รถรุ่นเกียร์ธรรมดา หนึ่งจุดห้า แอล เอ็กซ์ ตั้งราคาเพียง สามแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาท ส่วนรุ่นเกียร์อัตโนมัติ หนึ่งจุดห้า อี เอ็กซ์ ราคา สามแสนเก้าหมื่นหกพัน บาท และสามารถสร้างยอดขายได้ถล่มทลาย ถึงขั้นต้องทำให้รถ Honda หยุดจองกันเลยทีเดียว แต่แม้ว่าราคาจะถูก แต่ออปชั่นต่างๆในตอนนั้นถือว่าให้มาไม่น้อยเลยทีเดียว ก็จะมีพวงมาลัย power ในรุ่นเกียร์อัตโนมัติ กระจกไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อก เข็มขัดนิรภัยแบบ สาม จุด เครื่องเล่นวิทยุเทป ที่ปัดน้ำฝนด้านหลัง เป็นต้น จุดเด่นอีกอย่างสำหรับ Civic จี อี สาม ดอ ในช่วงเวลารถคันอื่นไม่มี ฝากระโปรงท้ายก็ออกแบบให้เปิดแยกได้สองชิ้น ทำให้ง่ายต่อการขนของ พร้อมเบาะหลังสามารถพับได้ ทำให้มีพื้นที่ในการเก็บของเพิ่มมากขึ้น ถือว่าเป็นจุดเด่นสำหรับรถขนาดเล็ก แต่ให้พื้นที่ในการเก็บของได้มาก เครื่องยนต์ Honda Civic จี อี สาม ดอ เวอร์ชั่นไทยบ้านเรานั้นมาพร้อมเครื่องยนต์คาร์บิวเรเตอร์ แคมเดี่ยว สี่ สูบ สิบหก วาล์ว ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร รีดกำลังได้สูงสุด เก้าสิบเอ็ด แรงม้า และระบบพวงมาลัยแบบ Power ในรุ่นเกียร์อัตโนมัติ ระบบแบบดิสเบรกหน้าดิสเบรกหลัง และดัมเบรก มินิตัวถังรถนั้นมีความยาวเพียง สี่พันเจ็ดสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร และมีระยะฐานล้อ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ตัวล้อเป็นขนาด สิบสาม นิ้ว รีดด้วยยาง หนึ่งแปดห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบสาม และมีถังน้ำมันจุ สี่สิบห้า ลิตร ถ้านับกาลเวลาสำหรับ Honda Civic จี อี สาม ดอ ตั้งแต่เปิดตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม จนมาถึงปี สองพันยี่สิบสอง ก็เป็นเวลากว่า ยี่สิบเก้า ปีเลยทีเดียว แต่ต้องยอมรับว่ากาลเวลานั้นไม่สามารถทำอะไร Honda Civic สาม ประตูได้เลย ถ้านับเวลารถแล้ว ได้ถูกส่งต่อรุ่นต่อรุ่นก็ว่าได้ Civic สาม ประตูนี้ ไม่ได้รับความนิยมในประเทศไทยเพียงอย่างเดียว แต่ในประเทศญี่ปุ่นก็ได้รับความนิยมเช่นเดียวกัน จึงทำให้มีของแต่งอย่างมากมายหลายสำนัก เครื่องยนต์ไม่ต้องพูดถึง แต่ว่าจะวางอะไร แต่หลักๆเป็นที่นิยมตั้งแต่ ดี สิบห้า ดี ดี สิบหก เอ ดี สิบเจ็ด เอ บี สิบหก เอ บี สิบหก บี บี สิบแปด บี และในปัจจุบันก็จะเป็นตระกูล เค ยี่สิบ เอ เค ยี่สิบสี่ ส่วนแรงม้านั้นไม่ต้องพูดถึง แล้วแต่งบประมาณของแต่ละบุคคล จุดเด่นสำหรับ สาม ดอ ตั้งแต่เรื่องน้ำหนักของตัวถังที่เบา ซึ่งเหมาะกับเครื่องยนต์ เอ็น เอ ที่สามารถรีดแรงม้าออกมาได้มากกว่า ตัวถังที่เป็นจุดศูนย์ถ่วงทำให้ตำแหน่งการนั่งเหมือนขับรถสปอร์ตก็ว่าได้ เพิ่มความสปอร์ตด้วยประตูสองบาน ยิ่งให้อารมณ์เดียวกับรถคูเป้ ตัวรถไม่จุกจิก จะดัดแปลงหรือเพิ่มเติมของแต่งอะไรก็ง่าย อะไหล่หาง่าย ห้องเครื่องที่มีขนาดพอดีสำหรับเครื่องยนต์หลายแบบ และอีกจุดที่ยิ่งเหนือเพิ่มเติมความนิยมคือ รถแข่งในประเทศไทยและต่างประเทศนั้น ใช้ สาม ดอเป็นหลักในการแข่งขัน ยิ่งตอกย้ำขึ้นไปอีกสำหรับ สาม ดอ ว่าเป็นรถที่ใช้ได้ดีทั้งนอกและในสนามแข่ง และในปัจจุบันนี้ สามดอ ก็ยังได้รับความนิยมอยู่เช่นเดิม และในช่วงเวลานี้กับกระแสในยุค เก้าสิบ กลับมาแรงมาก พร้อมกับของแต่งในแบบรถทำเดิม จึงทำให้ สามดอ ถูกตามหาอยู่ไม่น้อย สังเกตได้ว่าตลาดรถมือสอง รถก็ขายน้อยลงมาก เพราะมีคนหาอยู่ตลอดเวลา เรียกได้ว่าขายได้สภาพเดิมเท่าไหร่ ยิ่งไปไว และในส่วนของราคานั้น ถ้าตามตลาดจริง สามดอ ราคาไม่ควรเกิน หนึ่งแสน บาท แต่ในปัจจุบัน ถ้าใครมีรถอยู่ในสภาพเดิมทั้งนอกและใน และยิ่งถ้าใครมีรถแนวเดิมเวอร์ชั่นญี่ปุ่น เจ ดี เอ็ม แบบตรงรุ่น ราคาอาจจะพุ่งไปเกินกว่า ตอนป้ายแดงถึง สองถึงสาม เท่าก็เป็นได้ เรียกได้ว่าเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่ขับขี่แล้ว ราคาขึ้นก็ว่าได้ สรุปสำหรับ Honda Civic จี อี สาม Door รถที่ครองใจอันดับหนึ่งตลอดกาล ไม่ว่าจะผ่านกาลเวลามานานเพียงใด แต่ สาม ดอ ก็ยังสามารถครองใจผู้คนได้มาตลอด ความสำเร็จของ สาม ดอ นี้ไม่ได้มาง่ายๆ เพราะคงมีรถไม่กี่รุ่นที่จะสามารถส่งต่อจากรุ่นพ่อถึงลูกได้ เป็นรถที่คุณแม่ขับไปรับส่งเราเมื่อตอนวัยเด็ก ในปัจจุบันมันจะกลายเป็นรถแข่งสำหรับเราได้ เป็นรถที่ให้ได้ทั้งความสุขและความทรงจำได้ ถ้าใครหาไว้ในครอบครอง คงต้องใช้เวลากันหน่อย เพราะรถสภาพดีๆ เริ่มถูกเก็บสะสมกันแล้ว